ครับ
ว้าว เอาเป็นระเบียบเรียบร้อยน่ารักมากเลยครับตบมือตบมือให้ตบมือให้ ตบมือให้ตัวเองเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก เห็นมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมครับ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อาจจะเป็นคนอื่น เออผมเห็นใคร ใช่ ผมดูเวลาผิดครับ
เงียบเลยอ่ะ
เออ ถึงก่อนประมาณชั่วโมงครึ่งอะ
อันนี้ เดี๋ยว
เรียบร้อยเกิน
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นใจผม ไม่จริง ไม่จริงครับ
ใช่ใช่คุณเรียบร้อยอย่างนี้แหละจริงเท่าที่ผมเห็น
เออเอาเลยพี่ไม่เก่งเอา
มีปัญหาเรื่องประตูหรือเปล่า
โอ้โหสติกเกอร์แบบ
คุณต้องขยับตลอดเวลาได้ไหม เนี่ย อย่างนี้ครับ
เป็นสติกเกอร์หลังรถกระบะนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับเป็นไงซีรีส์วันจันทร์เป็นไงบ้าง ฮะ
ฮะ หวานมาก หวานมากเป็นไงผมบอกแล้วคืนกำไรให้ โอ้โห อะไรนะคือเกิดอาการอะไรขึ้นนะ
อะไรนะครับอะไรอ่ะ กล่องข้อความถึงหยิ่นวอร์หยิบไปอ่านได้เลย อ๋ออ่านตรงนี้เลยป่ะครับหรือว่าให้ต่อไป
น่ารักเป็นไอเดียที่ดีนะ เป็นไอเดียที่ดีแบบว่าจะได้ไม่ต้องแย่งกันพูดใช่ไหม เฮ้ยเก่งอ่ะจีเนี่ย เออดีดีดี
อยากเห็นเซรามิกที่วางอยู่บนชั้นหยิ่นด้วยวันก่อน นี่ครับ
อ๋อหมายถึงว่ามอบให้แล้วก็เป็นหน้าที่ผม
มอบให้แล้วครับ
เดี๋ยวแบบถ่ายรูปโปรโมทนะฮะ ได้ เอาแอคไหนเอาแอคไหนสมมติว่านี่เป็นเซรามิกผมเอาท่าไหนดี มีไหมหรือว่า เอาหัวจุ่ม นะ ได้เดี๋ยวจะแตกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวได้ เอา ได้ตอบ
อ่ะ
มี
你好谢谢ใสิ่ง
มีด้านหลังหรือเปล่า เอาละงานยากแล้ว
วอ
ตัววอด้วย
I'm your Chinese fan
โอเค
I teach Chinese in ขอนแก่น นะครับ Please come home often มัมหมี่ love you
โอ้
เสียเสีย
เก่งมากเก่งมาก
ขอนแก่นด้วยนะ
ใช่
เสียเสียเด้อ เสียเสียหลายๆ
ก็ทำงานยังไงวะ อยากรู้ความหมายรอยสักของโจ๊กครับมาลุยเลย เจ้าตัวรู้ไหม
เอาส่วนไหนฮะ เอาตรงไหนเอาตรง
อ๋อเสียงแตกแล้ว
ก็คือโจ๊กเขาเป็นมังสวิรัติครับ ก็เลยสักเจ
คือ
ย้ำเตือนตัวเองว่าเฮ้ย
มันกินเข้าไปในดวงใจแหละ
ใช่คือแบบว่าไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็เลยแบบว่า แบบ ติดก็ ก็คือไม่ทำอย่างนั้นคือเขาทำไม่ดีมาก่อนที่จะเข้าคุกไปนะครับแล้วเขาก็เลยปฏิญาณตนว่าเฮ้ยไม่ได้ละผมอยากจะทำความดีบ้าง
ต้องกินเจ ครับผม
สักเข้าไปเลยเจ เพื่อแบบนั่นแหละไถ่โทษเขาก็เลยต้องกินเจ นะฮะ ทำไมมีอะไรอีกนะ ก็ออกมาแล้วไง ตลอด5 ปีที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่รู้เขากินเจมาโดยตลอด อะไรนะ ใครเป็นคนสัก น่าจะเป็นช่างครับ ช่างมันเถอะ
บางอย่างเขาก็ดู
บางอย่างเขาก็ไม่ได้เถียง
อย่างมีความสุขก็ได้ แต่ในคุกสักสเนียบเลย สวยเลย
ครับ
กินอยู่ออกมาแบบเปิดร้านได้เลย
ที่ใส่เทพ ประมาณนั้น อะไรนะ เขาก็หาไม้ตามนั้นแหละแล้ว จิ้มถากแล้วก็ไอ้นี่มั้งเขามีการงานอาชีพฝึกในนั้นครับ อะไรนะ โอ้ย
อันนี้คือผมตกเหรอ
ใช่ ครับผม อะไรนะจะกินเอานั้นเหรอ หืม บัง ไหนเนี่ย อันนี้ฟิน เล่นกับอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
น่ารักเลยน่ารักมากเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย นะฮะ นะฮะ
จับไหม คุณลองจับดูไหม
นี่ผมจับแล้วครับแต่ว่า งั้นผมลองอ่านข้อความผมจับบ้าง
อะไร อะไรอ่ะ
มันดีแบบมันดี
เขา แสดงว่าแบบ
คือ
ดีพอเหรอ
deep talk เรื่องนี้คืออาจจะต้องคุยกันเป็นปกติหัวใจอยู่ข้างซ้ายอะไรเงี้ยแต่ทำไมหัวใจจะอยู่ที่บอ ผมอ่ะอุตส่าห์วางไว้เรียนๆอ่ะ ตอบได้ไหมอ่ะตอบได้ไหม
อันนี้คือถามใครคุณคนเปิดมาแล้วต้องอ่าน คุณถามเขาถามคุณ
ผมตอบไม่ได้เพราะหัวใจไม่ได้อยู่ที่ผม เดี๋ยวรีเช็คคำถามอีกรอบอ่ะ ปกติหัวใจจะอยู่ในด้านซ้ายแต่ทำไมอยู่กับพี่วอเพราะฉะนั้นผมจะตอบก็ไม่ได้ ไงล่ะ
เชียร์เชียร์
ครับ
ขอบคุณนะ ไม่รู้มันไม่รู้ตัวหรอ คุณไม่รู้ตัวหรอว่า
แต่ผมรู้
ครับ
มีใครเป็นแฟนวันพีซไหมครับการ์ตูน ใช่ครับโดนทาฟาการ์ลอสลัดหัวใจไปใช่เป็น ตอนนี้ที่ต่อไปเคยดูว่า
โอ้
Room Shamble
อยู่แล้ว
ถูกต้องจะเป็นแบบแต่ไม่ดูการ์ตูนไม่รู้เรื่องเลย ครับ ไม่กล้าหยิบแล้วนะ
หยิบอย่างระมัดระวัง
ไอ้กล่องนี้อันตราย แหมไม่ได้ผ่านมือผู้จัดการมาด้วย
ผมจะเช็คให้แล้วกันครับ
โอเค อันตรายอีกแล้วเนี่ย อันตราย
พี่วอส่งจุ๊บหนึ่งที ยินเอาหัวชน
ส่วนอะไรส่วนกำแพงป่ะ
อะไรแบบซีรีส์ให้ดู แบบอะไรเขียนอะไรตะวันอ่าน
โอ้อะไรมันไม่สวยเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่อง นิดเดียวนะคือนิดเดียวจริงนิดเดียว
อะไรส่งจุ๊บอ่านออกให้ส่งจุ๊บเออ
ส่วนตัวส่งให้เอา วันนี้ที่เราจริงจะทำให้แล้วพี่เตรียมเช็ดหน้าผากแล้วเตรียมให้พี่ช่างมาซับให้แล้วแต่ว่านิดเดียวนะติดที่ลายมืออ่านไม่ออก โอ้น่าเสียดายน่าเสียดาย เฮ้ยผิดหวัง ครับผมอีกกี่คำถามดีเราอีกสักสองคำถาม
อีกแล้วสอง
คนละหนึ่ง
อย่างระมัดระวัง
อย่าง ผมคนให้ ปึ้ง
เอาคุณจับดิคุณจับแล้ว
ได้ อันเนี้ยคือเราไม่เห็นนะซีลมาอย่างดี
อย่างระมัดระวังนะ
ระมัดระวัง นี่อันนี้เป็นข้อความ ขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้เราในทุกๆวันนะหยิ่นวอร์คือรอยยิ้มและพลังฮิวใจในการทำงานของเรา ไว้เจอกันบ่อยๆเลยนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับรักนะนี่ น่ารักมากน่ารักมาก เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เราสวยไหมหัวตรงหัวกลมตัวตรงนะ อันนี้คือบินกับข้าวนะ อ่านไม่ออก
เนี่ยมาตายตรงนี้แหละเราอะมาตายตรงนี้เนี่ยเราเนี่ย
ใช่ ถูกต้องลายเซ็น นะครับ
ผมอันนี้อุ้ย ชอบอะมีคนพับเรือด้วย
อย่าไปแกะนะครับมันจะเป็นการล่มเรือหรือเปล่า ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ป่ะเขาไม่เล่นอย่างนี้ป่ะ ไม่ใช่เหรอ
EP 7ต้องเตรียมอะไรครับทิชชู่ขนมไม่เรียว ไปรับน้องโจกลับบ้านนะต้องเตรียมอะไร
เชิญครับ
เตรียมอะไรดีอ่ะ
จำไม่ได้
ก็บอกตรงนะ มัน ผ่านการอ่านบทมานานมาก
เราก็ดูพร้อมกัน
แล้วเราก็จำในเรื่องไม่ค่อยได้ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าคนก็อยากจะดูตัวอย่างมาคร่าวๆแล้วผมก็จำได้บางส่วนนะครับ เตรียมดูแล้วกัน เตรียมดูเตรียมดูเตรียมแคปนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับแบบว่าเทรนทุกวีค ขอบคุณ สำหรับทุกอย่างขอบคุณความรู้ดีๆที่บอกว่าต้นไม้มงคล มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เหรอต้นไม้มงคลช่วย train เหรอ
ใช่ครับต้นไม้มงคลวิธีการทำกะเพรา
เหรอ
อยู่ในเทรนผมอ่านดูแฮชแท็ก
ทำไมอ่ะมันเกี่ยวยังไง
ขอบคุณมากขอบคุณมากผมไม่รู้
หมายถึงว่าให้ความรู้ใน train เงี้ยเหรอ
ใช่ครับขอบคุณต้นไม้มงคลนะครับแล้วก็วิธีการทำกะเพรา นะครับ
ว้าว
ประมาณนั้น
อ่า
คุณไปดูได้เลย #JackAndJoker มีความรู้เยอะแยะ
พูดไป
7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
โอเคโอเค
เอา
อ๋อ
นะ
เข้าใจแล้วหมายถึงว่าก็ต้องใส่ข้อมูลให้มันได้ตามเทรนด์อะไรอ๋อโอเค
เทรนโลกเลยนะ แต่ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะ
เก่งมากเลยก็แบบขอบคุณมากครับได้ไปละได้ไปแสงเหนือละ เก่งมากเก่งมาก
แบบใจชื้นครึ่งหนึ่งนะที่แบบว่า ได้ไปฟรีแล้วแต่เรื่องค่ากินค่าอะไรก็ อาจจะต้องเครียดทีหลัง
อาจจะมีกติกาที่เผลอเหรอ
อาจจะมีกติกาที่เผลอที่แบบเราอาจจะไม่รู้ตัวตอนไปถึงแล้วนะ
โอเค
ดีใจไม่สุด
โอเคฮะ
แต่ดีใจนะขอบคุณมากเลย
ได้มีใคร รอดู EP 7ไหมครับ
นะ
เอาโจ๊กกลับบ้านเลยได้ไหม อ๋อพ่อแม่เขาไม่รักแต่มาหมี่ตรงนี้รัก
เนี่ย
อบอุ่นอบอุ่น อะไรนะ แจ็คจะย้อนเวลาไหม ยอมปล่อยไหม โอ้ย รอดูพร้อมกันดีกว่าครับ
ว้าว เห็นไหม ว้าว
อ่านต่ออ่านต่อ
อ่านต่อคำนี้อ่านคำนี้ต่อ แล้วจะโว้ไม่ได้เลย ก็ได้
มาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า นะครับ
อะไรนะฮะ เจสซี่อะไรอ่ะ เจสซี่ลินการ์ดนะนักฟุตบอลครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันนะครับ โทษนะครับไม่เป็นไรนะครับโอ้เดี๋ยวบังโอเค เดี๋ยวช็อตแรกนะครับขอเป็นรูปนิ่งก่อนนะครับขอเชิญรูปคู่ตรงกลางนะครับ โอเคด้านหลังนะครับมองพร้อมกันนะครับ3 2 1โอเคขออีกรูปนะครับจาก EFM นะครับ3 2 1เดี๋ยวขอรูปถือป้ายรูปนึงนะครับจากรายการ EFM Final Live นะครับ โอเค3 2 1โอเคคร ขอวิดีโออันหนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพูดว่า EFM Fandom ทุกคนก็ไลฟ์พร้อมกันนะครับเดี๋ยวขอซ้อมได้ไหมครับ EFM Fandom โอเคได้ครับเดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอนะครับหรือว่าให้มาถ่ายโอเคครับ โอเค โอเคครับ3 2 1 EFM Fandom ขอเสียงปรบมือให้หยิ่นวอร์ด้วยครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับ โอเควันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับระวังก่อสร้างหน้าตึกด้วยนะครับทุกคนแล้วก็